โอเคครับ ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชื้อตาทุกๆคนครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงของการเล่นเพลงตาม Request ครับ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าตอนนั้นสมัยพี่ต้องน่าจะมมสามมสี่ครับ ซึ่งเป็นเพลงที่เพื่อนสนิทครับเพื่อนรักพี่ต้องครับพี่ตู่ครับ ซึ่งพี่ตู่ก็ ตอนนี้เขาอยู่ขอนแก่นนะครับเป็นแต่ก่อนก็เคยมาช่วยเป็นแบบว่ามาช่วยงานพี่ต้องด้วยอะไรเงี้ยมาช่วยเป็นคุณครูครับ ตอนนี้พอดีต้องกลับไปดูแลที่บ้านครับ ก็เลยด้วยความคิดถึงกันครับเราก็เลย อยากให้พี่ต้องเล่นเพลงของศิลปิน วง Boxer ครับที่ชื่อโอ้โหสมัยนั้นก็คือเป็นเพลงแนว alternative ครับ ก็เพลงนี้ชื่อว่านางฟ้าครับ ซึ่งเห็นพี่ตู่เขาบอกว่าเขาจะเอาไปให้แฟนเขานะครับ เราก็โอเคครับจัดให้เพื่อนเพื่อนซีครับ แล้วก็ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อนโอเค ยังไงก็ไปฟังเพลงเก่ากันหน่อยนะครับ ยุค เก้าสิบ ป้าย
นะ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 โอ้โอ้ มีคนเป็นหมื่นล้านคนแต่ฉันไม่เคยที่จะใส่ใจ ก็มีเธอครอบครองหัวใจ ทั้งกายและใจให้เธอหมดแล้ว ฉันรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม จะรักเธอตลอดไป ตราบจนนิรันดร์ เธอคือนางฟ้าลงมาปลอบทำให้ใจฉันหวั่นไหว เป็นไปตามกระแสหัวใจ ห้ามไม่ได้ที่จะหยุดรักเธอ แอบรักเธอข้างเดียว รักเธอมาตั้งนาน ฉันคิดว่าเราสองคน ต่างรักกับไฟกับเหว เพราะฉันไม่คู่ควรฉันจำยอมตัดใจ เธอเองก็แสนดี เธอมีใจให้ฉัน ฉัน กเธอ เธอได้ยินฉันไหม จะรักเธอตลอดไป ตราบจนนิรันดร์ ในวันที่แสนนานเวลาของฉันมันช่างรวดเร็ว ท้องฟ้าพลันดูสดใส ทุกสิ่งช่างดูสวยงาม เป็นเพราะเธอทำทุกสิ่งสดใส เกิดขึ้นจากใน ใจ มาเปลี่ยนแปลงชีวิต จะไม่มีสิ่งใด พลากใจเราห่างกัน เพราะฉันนั้นรักเธอ รักเธอเพียงคนเดียว นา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 โอ้โอ้